สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแม่เหมียวนะคะก็สวัสดีทุกคนทุกท่านในเช้าวันพุธนะคะที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะใกล้ปิดเทอมของคุณครูแล้วนะคะอยู่ในช่วงการสอบของนักเรียนก็เตรียมตัวไปแต่เช้าคือเก่านะคะก่อนไปก็ขอทักทายพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เว้าเรื่องหมอลำม่วนๆนำกันนะคะมื้อนี้แต่งตัวสวยได้วันพุธก็จะใส่เสื้อสีเหลืองเนาะค่ะ <laughs> ก็สวยงามนะคะสวยงามคุณครูแม่เหมียวก็แต่งตัวน่ารักน่ารักนะคะให้เด็กน้อยนักเรียนได้เบิ่งแล้วก็เออเบิ่งมุงแง่งแล้วก็เออขึ้นครูคือเป็นตาแพงแท้นะคะนี่ก็เป็นกลเม็ดหนึ่งของคุณครูเด้อค่ะเด้อเอาเมื่อคืนกับเบิ่งการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็ อันนี้ก็ระรานตาเนาะค่ะอลังการงานสร้างคือเก่านะคะก็มีปัญหานิดเนาะค่ะมีปัญหานิดหน่อยบ่หน่อยปานใดแล้วเนาะค่ะก็คือเกิดหยังก็ฝนตกนะการแสดงก็บ่ได้เต็มที่เนาะค่ะก็เป็นอุปสรรคที่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่านักแสดงอื่นๆนะคะที่เฮาพอทุกมื้อนี้ก็คือมันอยู่ในช่วงฤดูฝนนะคะเฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะค่ะฝนฟ้าอากาศก็ตกลงมาเรื่อยๆนะคะก็เป็นอุปสรรคการแสดงเฮ็ดให้นักแสดงอ่านักร้องหมอลำแดนเซอร์ต่างๆเพิ่นก็ เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะหลายๆคนป่วยบ่ว่าจะเป็นทีมแดนเซอร์น้องต้นน้ำหรือแม้กระทั่งน้องหยังก็น้องมานะเนาะค่ะที่เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะฉะนั้นพวกเฮาก็ ดูแลรักษาสุขภาพคือกันอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างคุณแมวเหมียวนี่อยู่อยู่ที่สกลนครนี่ก็เป็นคือกันเลยค่ะเป็นไข้เป็นไอเด็กน้อยเด็กเล็กเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะแต่ว่าตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งมาก็พอได้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเลยค่ะเพราะว่าฝนก็ปล่อยๆลงก็ได้เบิ่งน้องแสดงอย่างเต็มที่หลายๆคนก็บอกว่าเอ้าน้องอุ๋งอิ๋งออกมาฝนเศร้าตกว่าจังซั่นเนาะก็ก็เป็นจังหวะพอดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ให้ เอฟ ซี ได้ชื่นชมในตัวน้อง อ่ามาไล่หน้าเวทีกะอะยะความดังความปังของน้องก็โอ้ยสุดยอดเนาะเป็นดาว ติ๊กต็อก ตามเพลงอันยังก่อน หนึ่งเขาให้พ่อแน่ที่อ่าเล่นโทรศัพท์เลยนี่หาคอนเทนต์เอาไปเอามาจากเพลงตัวนี้เนาะก็เฮ็ดให้น้องนี่เป็นดาว ติ๊กต็อก จริงๆนะคะก็ถือว่าเขามาในจังหวะที่โชคดีไผกะฮักไผกะแพงบ่ว่าจะไปแสดงไปโชว์โตหรือไปอ่าไลฟ์สดอยู่ตรงใดผู้คนก็เข้ามาเบิ่งมาชมนี่คือความอ่าความดังความปังความนิยมของ เอฟ ซี ตามรางวัลที่ว่าขวัญใจมหาชนก็บ่ต้องแปลกใจนะคะในผลงานของน้องว่าเป็นหยังจังมีคนฮักคนแพงเพราะว่าน้องมีลักษณะนิสัยหรือบุคลิกหรือการ entertain บนเวทีถูกอกถูกใจบ่ว่าจะเป็นการฮ้องเพลงการพูดคุยน้ำจิตน้ำใจที่มีต่อคนอื่นนะคะมันก็เป็นน่ารักน่ารักก็ยิ่งสร้างฐาน เอฟ ซี ขึ้นมานะคะนี่คือสิ่งที่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจุดเด่นนะคู่มือนี้และบ่แม่นว่าแต่อุ๋งอิ๋งนะคะนักแสดงสุขุสุคนก็โอ้ถึงใจได้ใจให้กับ เอฟ ซี ขนาดแดนเซอร์คู่มือนี่ก็เริ่มมี เอฟ ซี เห็นบ่ตลกก็เริ่มมี เอฟ ซี พระเอกนางเอกเพิ่นน่ะมีอยู่แล้วเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็น้องมานะเนาะน้องมานะเพิ่นก็บ่สำบายคักหลายเนาะก็อาจจะพักผ่อนบ่เพียงพอเพราะว่าเกิดจากการตากฝนพักผ่อนบ่เพียงพอก็ไปหาหมอก็ถือว่าได้หยุดพักผ่อน สามมื้อเนาะที่ว่าเพิ่นลาสามมื้อก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่น้องสิได้พักผ่อนร่างกายแล้วก็ให้เจ้าของฟื้นเจ้าของขึ้นมา ถ้าเกิดไปแสดงหรือว่าไปเล่นการแสดงบนเวทีนอนดึกแน่ตากฝนแน่ก็สิทรุดโทรมแล้วก็สิป่วยหลายมื้อป่วยยาวนะคะ ถ้าเกิดได้พักผ่อนสามมื้อสี่มื้อนี่ก็น่าจะแข็งแรงกลับมาแสดงให้พ่อๆแม่ๆได้ชื่นอกชื่นใจ เป็นห่วงเนาะค่ะ เป็นห่วงเห็นบอกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็สิลำบากแน่คือเจ็บคอกินข้าวก็สิบ่บ่ค่อยสะดวกอะก็ให้น้องกินข้าวแซ่บมันก็สิบ่แซ่บอะเนาะเพราะว่าเจ็บคอก็ต้องกินข้าวต้มกินหยังไปแล้วก็อดเอา เพื่อที่จะให้ในท้องมีมีอาหารแล้วจะได้กินยาให้กำลังใจเด้อบักหลามานะเด้อและการแสดงของอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมื้อนี้เนาะที่บอกว่าจะแสดงอยู่ระยองก็ได้หยุดไปเนาะค่ะได้ยกเลิกไป เพราะว่าอ่าฝนตกหลายเนาะค่ะก็น้ำท่วมพื้นที่แม่นบอกการแสดงก็คือสิบ่สะดวกผู้ชมก็สิบ่สะดวกก็เลยได้หยุดการแสดงไปก็ถือว่าเป็นโอกาสดีอะถ้ามองในแง่ดีให้นักร้องนักแสดงทุกคนได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่าอ่าหลายเลยล่ะค่ะนะคะ ที่ทุกคนป่วยเนื่องจากหนึ่งละป่วยแล้วก็มาติดกันเนาะขึ้นรถบัสนำกันไปเดินทางนำกันบ่ได้พักผ่อนมันก็ติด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 กันไปเรื่อยๆก็ถือว่าใส่จังหวะนี้พักผ่อนให้เต็มที่เพื่อมาสู่งานในวันต่อๆไปนะคะพวกเฮาเป็นในฐานะ เอฟ ซี ก็ขอส่งกำลังใจเป็นแรงใจให้นักแสดงสุขุสุคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอ่าสุขภาพที่แข็งแรงเนาะค่ะแล้วก็เดินทางทุกสิ่งทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็มื้อนี้นะคุณครูเหมียวก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนก็ชื่นมื่นคือเก่านะคะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็เริ่มต้นการทำงานในเสาร์วันพุธนะคะ อย่างสดชื่นแจ่มใสบรรยากาศสกลนครมื้อนี้ก็มีแดดออกก็น่าจะบ่มีฝนเนาะค่ะตอนเช้าก็สิเป็นชื้นๆในจักหน่อยเพราะว่าคล้ายๆว่ามันมีหมอกมีไอน้ำหลายเนาะก็คล้ายๆหมอกขึ้นมาสายมากก็มีแดดมาก็สดชื่นแจ่มใสบรรยากาศก็สิดีนะคะพ่อๆแม่ๆเอาเดี๋ยวพ้อกันใหม่นะคะ อีกที่หนึ่งในตอนไลฟ์สดหรือหรือตอนแลงๆกับคุณครูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้ก็เอาโชคดีสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ